You Y'all gon' make me lose my cool. I tried so hard. What you really want? It doesn't even matter. What you really want? Come on. I tried so hard. What you really want? It doesn't even matter.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ Ford Ranger นะครับ ผมจัดมาให้แล้วนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบรถ สี่ ประตูยกสูงนะครับ และเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ มาพร้อมบอดี้สีดำนะครับผม คันนี้เป็น Ford Ranger นะครับ สองจุดสอง ตัว Wildtrak นะครับ น่าใช้งานนะครับ สวยๆเลยนะครับ คันนี้ก่อนจะไปดูคลิปด้วยกันนะครับ ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้เลยนะครับ กระบะสวยๆ ผมจะนำมาให้ดูทุกๆวันเลยนะครับ Ford Ranger คันนี้นะครับผมเป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับ รถสวยมากนะ แล้วก็คันนี้เป็นรถบ้านนะครับ เจ้าของเดิมเขาฝากขายนะครับ เจ้าของเดิมฝากขายนะ ราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คุณลูกค้านะ ไฟแนนซ์จัดได้นะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน บาทนะครับผม หรือว่าถ้าเกิดอยากซื้อสดนะครับ ก็สามารถทักมาพูดคุยละเอียดสอบถามกันได้ก่อนนะครับผมนะ สวยมากนะครับ อยากขายมากๆเลยคันนี้เพราะว่าเป็นรถที่ดีแล้วก็น่าใช้นะครับ คันนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเรื่องน้ำลงน้ำดันที่เราเคยได้ยินนะครับคันนี้ตรวจเช็คมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้นะครับได้โคมไฟหน้าใสๆได้ไฟได้ไฟนะครับ เป็นไฟ multi-reflector นะครับ แล้วก็ตัวกระจังหน้านะครับจะเป็นแบบสีเทานะครับ เป็นเทาเมทัลลิกนะครับ พร้อมโลโก้ฟอร์ดแบบนี้เลยนะ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ผมตัว รถเนี่ยนะครับ บริเวณด้านหน้าเนี่ยดีไซน์ของเขาดูมีความสปอร์ตเนาะสำหรับตัวฟอร์ดก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่คนไทยนิยมใช้นะครับผม แม็กและยางนะครับ ก็เป็นแม็กและยางที่พร้อมใช้งานนะครับ ได้ตัวยางก็ดอกยางก็ยังเรียกได้ว่าโอ้โหใช้ได้ยาวๆเลยนะครับผม ตัวโช้คนะครับ สภาพดีนะครับ ไม่มีแตกแน่นอนนะครับ ใช้งานได้ปกตินะ สองจุดสอง นะครับ เป็นตัวเกียร์ออโต้หกสปีดนะครับ มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะครับ บริเวณกระจกมองข้างนะ ตัวกระจกเนี่ยนะครับ จะเป็นคนละสีกับบอดี้รถนะ บอดี้รถจะเป็นสีดำนะครับ ตัวกระจกเป็นสีเทานะ แล้วก็ติดในในส่วนของรัดจับหลังคามาให้แล้วครบถ้วนเลยนะครับผม ข้างในคันนี้ก็ค่อนข้างสวยนะ ได้เป็นเบาะหนังนะครับ แล้วก็ จะมีตัดสีส้มแบบนี้นะครับ คือตัว Wildtrak นะครับ จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยก็คือว่าจะเป็นตัดสีส้มนะครับ ชุดแต่งเขาเนาะเห็นไหมหัวเบาะมีคำว่า Wildtrak นะครับ แล้วก็ ตัวเบาะนะครับ เป็นเบาะที่สภาพค่อนข้างดีเลยนะ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่ง คนนั่งด้านข้างเลยนะ บริเวณนะครับคอนโซลหน้าก็ ตกแต่งมาไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าก็ดูไม่ได้รกตานะส่วนปุ่มตรงนี้ดูเยอะนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เยอะนะ มันเยอะที่ตัวเลขเฉยๆนะครับแต่ว่าโดยปกติแล้วก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ ก็ปกติเลย เอ ยู เอ็กซ์ นะครับเชื่อมต่อมือถือ Radio ซี ดี ปกติเลยนะครับ แอร์แบ็กคู่หน้ามีให้นะครับแล้วก็ในส่วนของช่องเก็บเอกสารเนี่ยผมมองว่าตัว Ford เนี่ยช่องเก็บเอกสารใหญ่มากนะครับ คู่มือนะครับอยู่ครบถ้วนนะ scuff plate นะครับ คำว่า Wildtrak ก็ยังสมบูรณ์อยู่นะครับไม่มีหลุดลอกไม่มีซีดจางใดๆนะครับตัวแผงด้านข้างตรงนี้นะครับบุหนังมาให้เดินด้ายแท้นะครับด้ายสีส้มนะเหมือนเดิม นะมือจับเปิดปิดก็ถือว่า จับได้ง่ายกระชับนะครับ ตัวโครงสร้างรถนะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วเนาะตัวโครงสร้างรถโอ้โหแน่นมากตัวซีลยาง แน่นจริง อ่ะนิดนึงแล้วกันนะครับ อ่าเห็นไหม ตัวเบสปอร์ตอยู่ครบถ้วนเนาะ ในส่วนของน็อตเนี่ยโอ้โหสีแต้ม คิว ซี นะครับ อยู่สมบูรณ์เลยนะครับผมเรียกได้ว่าอยู่สมบูรณ์เลยนะ ตัวน็อตต่างๆนะครับ ให้ดูกันเลย ไม่ต้องกังวลนะครับเรื่องสภาพรถเนี่ยผมตรวจให้ก่อนปล่อยทุกคันอยู่แล้วนะครับ ข้างในเนี่ยก็จะ เป็น เบาะหนังเหมือนกันนะครับแล้วก็ ด้านข้างเนี่ยจะเป็นเหมือนแบบผ้าเนาะน่าจะเน้นการระบายอากาศด้านข้างนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวรถเนี่ย ค่อนข้างกว้างนะนั่งสบายนะครับฝ้าเพดานก็ สะอาดสะอ้านเลยนะครับตัวไฟก็ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ คันนี้ยังไม่ได้มีแอร์ตอนหลังมาให้นะแต่ว่าก็สามารถติดเพิ่มได้นะ แล้วก็มีช่องเหมือนกับว่าเอาไว้แบบว่าติดพวก อุปกรณ์เสริมได้นะพวก ยู เอส บี อะไรพวกนี้นะ ติดได้เหมือนกันนะครับผม สภาพค่อนข้างดีนะ คือคันนี้ราคามันมันไม่แรงนะราคามันไม่แรงมันเป็นราคาสี่ประตูที่จับต้องได้ง่ายนะครับผม คันนี้มีในส่วนของ roll bar ยาวด้านหลังมาให้แล้วนะครับ roll bar ยาวก็จะเป็นสี ออกเทาดำนะครับตัวนี้เป็นสีเทานะสวยนะครับ คือเวลามองภาพรวมนะครับเวลาที่รถมันติด roll bar ยาวนะครับติดระดับหลังคามาให้นะมันจะดู ดูรถที่มันแบบดูโฟร์วิวอะแต่ว่าคันนี้จริงเป็นขับสองนะ ส่วนช่วงล่างนะครับ แชสซีก็สภาพสมบูรณ์ดีนะครับผมยางอะไหล่นะสภาพโอ้โหไม่เคยลงถนนเลยนะครับแหนบเพลาคันนี้สมบูรณ์แน่นอนนะครับ ไฮไรเดอร์นะเป็นยกสูงของฟอร์ดนะครับจะเรียกว่าเป็นไฮไรเดอร์เนาะโคมไฟนะครับ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยเหลืองเลยนะครับผมโลโก้ฟอร์ดอยู่ครบถ้วนนะ สีสวยนะครับผมสีสวยไม่มีริ้วรอยนะ liner นะครับสภาพก็สมบูรณ์อยู่นะครับมีคราบฝุ่นเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวทำความสะอาดให้ก่อนปล่อยนะครับ มาแล้วเราขอบกระบะนะ ขอบกระบะไม่มีรอยยุบไม่มีรอยขูดขีดข่วนเลยนะครับไม่ใช่รถที่เอาไปขนของมาแน่นอนนะครับคันนี้รถใช้ในบ้านนะรถใช้ในบ้านนะครับ กันชนท้ายติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าแม็กสวยสีสวย นะคันนี้ได้ body ดีนะครับ body โครงสร้างเดิมๆเลย กระจกเป็นปรับนะครับไฟฟ้านะครับ ปรับตรงนี้เนาะบางรุ่นเนี่ยจะเป็นอยู่อยู่ตรงนี้เนาะแต่ว่าตัว Ford เนี่ยจะให้ตรงนี้ นะครับแทบทุกรุ่นเลยนะครับ อันนี้เป็นปุ่มเวลาพับเข้าพับออกนะครับ อันนี้เป็นแบบปรับมุมของกระจกนะครับ อ่าโอ้เครื่องฟิตดีอยู่นะครับ สตาร์ทชึบเดียวติดเลยนะเดี๋ยวขอลดเสียงแป๊บนึงเพลงเสียงเพลงดังไปหน่อย โอเค คันนี้นะครับหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยโอ้โหแบ่งเป็นสามช่องนะ ก็คือซ้ายขวาก็ยังเป็นแบบอนาล็อกปกตินะครับ ฝั่งซ้ายก็เป็นในส่วนของรอบเครื่องเนาะอันนี้เป็นความเร็วรถนะครับ เกียร์น้ำมันจะอยู่ด้านบนนะความร้อนรถอยู่ด้านบนนะครับแล้วตรงกลางเนี่ยเป็นดิจิตอลนะครับคันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโลนะครับผมหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโล สำหรับรถสิบห้าเอ่อปีสองพันสิบห้าผมมองว่าไม่ได้เยอะนะไม่ได้เยอะนะครับผมใช้น้อยเลยแหละนะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ ซ้ายขวาเลยนะ มีในส่วนของ Cruise Control มาให้ด้วยนะครับ สามารถตั้งค่าได้ cancel cancel ได้หมดนะครับ รับสายโทรเข้าโทรออกได้นะครับ สามารถเชื่อมต่อมือถือแล้วพูดคุยกับ Siri ได้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าฟังก์ชันให้มา ค่อนข้างครบเลย อันนี้จะเป็นในส่วนของตัว ปรับอากาศนะครับ ผมพัดลมพัดลมนะ ตัวอุณหภูมินะครับตำแหน่งแอร์นะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของวิทยุนะครับ ปรับได้หมดแหละนะครับ Radio เอ ยู เอ็กซ์ Phone นะครับ ซี ดี ซี ดี เมนูนะครับ ตรงนี้มันจะแสดงผลได้ด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นหมายเลขนะครับ มันตั้งค่าได้หลายอย่างนะตรงนี้นะครับ เช่นบางทีเราอาจจะแบบว่า ล็อก radio คลื่นหนึ่งไว้นะครับ แล้วเรากดเมมเป็นหนึ่งอย่างนี้ก็ได้มันทำได้นะครับผมเห็นไหมตรงนี้มีจอมาให้นะครับมีจอมาให้ แอร์ก็ช่องแอร์ขนาดใหญ่เลยนะครับ ผมเป็นแนวตั้งแบบนี้ แต่ว่าแอร์ได้เย็นดีมากนะครับแอร์เย็นดีมาก กระจกมองหลังนะครับ ก็มองเห็นชัดเจนดีนะ องศาครอบคลุมตัวกระจกของรถด้านหลังเลยนะครับผม ไฟนะติดปกตินะครับ ฝั่งคนขับนะมีกระจกมาให้นะครับฝั่งคนนั่งข้างเนาะฝั่งคนขับไม่มีเป็นสายคาดนะครับเป็นสายคาด ได้เกียร์อัตโนมัติด้วยนะ คือค่อนข้างคุ้มนะครับ เพราะว่าได้เป็นเกียร์ที่เป็นอัตโนมัตินะ คันนี้นะครับ ก็จะหัวเกียร์สวยๆเลยนะครับ ไฟแสดงสถานะติดปกติทุกอย่างนะครับ ช่อง ตรงนี้ก็สามารถที่จะเก็บของได้นะครับ วางเศษลงเศษเหรียญได้หมดนะวางมือถือก็ได้นะครับ ช่องวางแก้วน้ำมีให้สองตำแหน่งด้านหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็ได้เบาะสวยๆเลย สภาพเบาะตึงๆนะครับ คันนี้ภายในก็โดยรวมผมมองว่าภายในคันนี้สวยนะครับ น่าใช้งานนะ เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ ในส่วนของห้องเครื่องหน่อยดีกว่านะครับ ว่าคันนี้สวยสมบูรณ์แค่ไหนครับ บริเวณห้องเครื่องนะครับ ก็สภาพสมบูรณ์ดีนะครับ ฝาครอบเครื่องอยู่ครบหมดนะมีเทอร์โบหนึ่งลูกนะ แล้วก็ ไม่มีคราบน้ำมันเลยนะครับ สวยใสนะ นี่แบตเตอรี่ก็เพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะครับผม เปลี่ยนเมื่อวันที่ หกนะครับ เดือนเก้าที่ผ่านมานี่เองนะ ก็แบตเตอรี่จะมาจะเป็นลูกใหม่อยู่ยังไม่ถึงเดือนเลยนะครับผม นี่สวยนะ สายฟงสายไฟเรียบร้อยดีนะครับ ตัวคานนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ แก้มซ้ายคานหน้า ฝาครอบคานนะครับผม เห็นไหม ตัวด้านซ้ายด้านขวานี่เหมือนกันหมดนะครับ ฝากระโปรงน็อตไม่เคยแกะนะครับ อ่า เห็นไหม จะดูยากนิดนึงนะ จริงๆก็ผมมองว่าสภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะ แล้วก็ราคาไม่จะแรงเกินไปนะครับ ก็อยากเชิญให้มาลองขับดูก่อนนะครับคันนี้ ฟอร์ดเรนเจอร์คันนี้นะครับผมราคาตั้งขายเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มาพร้อมบอดี้สีดำเป็นสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับ ชุดแต่งก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ใครดูคลิปนี้แล้วนะครับผมอยากจะจับจองนะครับ หรือว่าอยากจะถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ แปด แปด ห้า ศูนย์ ห้า สอง หก นะครับ เบอร์ด้านล่างซ้ายมือนะครับ ตรงจอข้างล่างเลยนะครับ ลูกค้าสามารถแอดไลน์นะ หรือว่าจะโทรหาผมก็ได้นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยังไม่หลับรับสายแน่นอนนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับกระบะสวยๆผมนำมานำเสนอทุกๆวันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ